ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว เลี่ยมพลาสติก องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญบารมี พระครู นิวิต บุญญากร หลวงปู่พัด วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ปี64ตอกหมายเลขนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าคุณนอ หลังยันนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จโต วัดระฆังโคสิตาราม องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงเนื้อดำ หลังเจดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงจันลอย หลังยันองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระศิวลี เนื้อดินสีแดงองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลาเก่าๆหลัง พระลีลานะคะ เป็นพระลีลาสองหน้านั่นเองนะคะ องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเนื้อสามกษัตริย์ พระนารายณ์ทรงครุฑ นั่ง บนราหูอมจันทร์นะคะ เจ้าคุณธงชัย องค์นี้ขอที่200นะคะเป็นพิมพ์เล็ก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา ไม่ทราบที่นะคะสองหน้า องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี งานผูกพัทธสีมา วัดเทพประสาท ปี12นะคะองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ ก้นตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ สวยนะคะ กิ่งดังองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ ไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อ เจ้าคุณนอครบ100ปี องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ ตอกโค้ดนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเจริญพร หลวงปู่สอ วัดบ้านชามนะคะพี่ ตอกโค้ดตอกหมายเลข องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ พระพุทธบาทข้างภาษาจีนหลังยันองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระล่วงยืน เก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ ไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงพ่อหลังยันจมองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาข้างยัน ไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ เจริญพรนะคะพี่ บูรณะ ศาลา ธรรม สังเวช วัดเกาะจันทร์นะคะพี่จังหวัดชลบุรีองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แสน หลังพระพิฆเนศ เจ้าสัวรวยแสนล้าน ที่ระลึกอายุ111ปีวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่ตอกโค้ดตอกหมายเลข เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง พระพุทธ หลังยันไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา หลังยันองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะมาพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่ง ปุญญโชติ72พระเทพ ญาณกวี บุญเรืองปี50นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ กิ่งดังนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ